คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้เป็นลูกหม้อที่นี่เราไม่ได้บรรจุที่ พระนครเหนือนี้เราเราสอบมาบรรจุเป็นพนักงานธุรการในตำแหน่งปวสก่อนใช่ไหมแต่ว่าของเราบรรจุที่ กระทรวงศึกษาเมื่อก่อนนี้สถาบันเราเนี่ยเป็นสามสามสถาบันสามวิทยาเป็นวิทยาเขตแล้วก็อยู่ที่กระทรวงศึกษา นะคะแล้วก็ ก็บรรจุที่นั่นแล้วแล้วพอพอต่อมาเขาก็จะ แยกต่อมากระทรวงศึกษาก็ย้ายมาอยู่ที่ทบวงเก่าสกอปัจจุบันเนี่ยนะแล้วก็เราพี่ก็มาอยู่ที่ทบวงมหาลัยนี่แหละก็ทำงานในตำแหน่งธุรการนี่แหละแล้วก็รับในตำแหน่งธุรการคือสารบัญ รับเรื่องรับเรื่องส่งเรื่องที่ทุกวิทยาเขตสามวิทยาเขตมาส่งเราจะรับส่งแล้วก็จะแจกจ่ายให้ให้หน่วยงานในในของเราที่ทำนี่แหละแล้วเสร็จแล้วพอพอถึงถึงเวลาปีพศอะไรนะที่สองสองพันห้าร้อยสองเก้าเรื่องที่เขาจะแยกเป็นสามวิทยาเขตอ่ะเขาก็ให้เลือกว่าจะอยู่ที่ไหน พี่ก็เลือกมาที่พระนครเหนือเพราะอยู่คือใกล้บ้านที่สุด แล้วก็มาทำงานที่สารบัญก่อน ทำงานที่สารบัญใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ พอทำงานสารบัญแล้วก็เขาให้ไปเรียนมหาลัยเขาก็ให้ไปเรียนคือเราพี่ก็ไปไปเรียนต่อปริญญาตรีที่ราชมงคล วิทยาเขตพระนครเหนือ พอเรียนเสร็จแล้วพอพี่กลับมาใช่ไหมคะกลับมาแล้วก็มาพอดีทางกองการเจ้าที่เก่านี่นะเขาก็เขาก็กำลังจะปรับเปลี่ยนอ่ะปรับเปลี่ยนคนอะไรเงี้ยเลยก็พี่แมวอ่ะที่เป็นผอเก่าที่เมื่อปีที่แล้วที่เกษียณปีแล้วนะ
ค่ะ
ก็ เขาก็ให้พี่ไปทำงานกับเขา เออพี่ไปทำงานพี่แมวไปทำงานพี่แมวในในในตำแหน่งเนี้ยตำไปทำงานการเจ้าที่เนี่ยแล้วก็พอเสร็จแล้วพี่แมวเปลี่ยนตำแหน่งพี่ก็สอบสอบแข่งขันนะพี่ไม่ได้เปลี่ยนโดยที่ไม่ได้สอบนะ
ค่ะ
พี่เนี่ยธรรมดาเขาเปลี่ยนกันเขาเขาก็เปลี่ยนตำแหน่งเลยเปลี่ยนเลยแต่พี่เนี่ยสอบเข้าไปอีกในตำแหน่งบุคลากรแล้วพี่ก็สอบได้แล้วก็ทำงานตั้งแต่นั้นมาจนเนี่ยจนจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ทำมาหลายหลายหลายอย่างทำมาเยอะแยะหมดเลยเนาะเออเออ
เปลี่ยนเลย ค่ะ แล้วพี่อีฟมีความประทับใจยังไงบ้างในมหาวิทยาลัยของเราอะค่ะ
โอ้มีหลายอย่างหนึ่งก็หลายๆอย่างก็คือ มันความประทับใจเนี่ยมันมันมันหลายอย่างอ่ะมันจะบอกไม่ไม่รู้ว่ามันหลายอย่างที่เราประทับใจบ้างคนนะน้องๆเพื่อนๆเราก็ประทับใจทั้งนั้นแหละงานในงานเราเราก็ประทับใจประทับใจผู้บริหารด้วยอะไรเงี้ยประทับใจหลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ
มีความภาคภูมิใจยังไงบ้างที่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยของเรา
โอ้ความภูมิใจเนี่ยมันต้องมีแน่เพราะหนึ่งเราก็เราได้ได้ได้คือได้ได้ได้อาชีพเออแล้วก็เลี้ยงครอบครัว
อืม ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงใครๆทั้งหลายคนอะไรเงี้ยนะพูดถึงในครอบครัวของเรา แล้วก็ผู้บริหารก็ดีไงแล้วก็แล้วเออแล้วก็ เดี๋ยวก่อนแล้วก็น้องๆที่ห้องก็ดีก็ดีก็ดีทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เออได้มั่งคือได้มั่งเสียมั่งทะเลาะกันมั่งแต่ก็ถึงเวลาเราก็รวมกันนะนะรวมกันรวมกันรวมกันมันมันก็ดีนะพูดถึงความประทับใจมีหลายอย่าง
ค่ะ
คนข้างนอกเพื่อนๆที่แต่ละมหาลัยแต่ละคณะก็ประทับใจเพราะเราทำงานร่วมกับเออร่วมกันหมดเลยเพราะของการเจ้าที่นะมันก็ทำงานเกี่ยวกับคนอ่ะ
กัน ค่ะ
มันก็มีมี มีน้อยใจบ้างมีอะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดียวพี่พี่เร็วพี่ไม่ไม่ได้ไม่อะไรหรอกพี่พี่เป็นคนลืมง่ายพวกใครป่วยลืม
ค่ะ อืม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืมแล้ว
ค่ะ
อืมก็ก็ก็ดีอะก็ดี อ่าถามอะไรบ้าง
ค่ะแล้วพี่อีทมีข้อคิดหรือคติในการทำงานอย่างไรบ้าง
อ๋อทำงานก็คือโดยมากเราก็คืองานของเราอะทำให้ให้ดีและเร็วที่สุด
ค่ะ
คือคืองานมาอยู่บนโต๊ะคือต้องออกจากโต๊ะอะ
อือฮึ
เร็วเท่าที่จะทำได้แล้วก็ต้องถูกต้องด้วยอ่าเพราะว่าเราไม่อยากค้างงานนะนะเพราะว่าคนเขาก็รอเขาส่งเรื่องไปเขาก็รอใช่ไหมว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเราก็ต้องทำคือเร็วที่สุดอะเร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดเออในการที่ทำงานนะนะเออแล้วไม่ไม่คือไม่ผิดไงผิดน้อยที่สุดไง
อื ม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ออกจากโต๊ะเร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การทำงานของพี่ก็อย่างนี้แหละคือให้ถูกต้องและเร็วที่สุด
ให้พี่อีทฝากอะไรถึงน้องๆนอกเหนือจากกองการเจ้าหน้าที่ก็จะมีน้องๆแต่ละคณะที่ในมหาวิทยาลัยด้วยว่าเรามีแนวทางหรือจะฝากอะไรกับน้องๆในการใช้ชีวิตต่อไปในมหาวิทยาลัยของเรา
อ๋อแล้วก็นะ ทีนี้คือ ก็จะจะฝากนะเราก็ไม่ใช่ผู้บริหารนะเพียงแต่ว่าเราฝากงานแล้วกันเนาะงานที่ที่เราทำเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำงานให้ของตัวเองให้ดีที่สุดถูกต้องที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือกันนะช่วยเหลือกันคนคนใครจะถามอะไรก็
อืม ค่ะ
ทำได้หรือว่าตอบได้เราทันทีแล้วถ้าเราบอกถ้าเราทำไม่ได้หรือตอบได้เราบอกเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาให้นะ
อืม
อะไรแบบนี้ก็คือทุกอย่างก็ต้องให้ถูกต้องและเร็วที่สุด
ค่ะแล้วภายหลังเกษียณอายุราชการพี่ได้วางแผนชีวิตยังไงบ้างคะ
อ๋อพี่พี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มีหนึ่งอย่างเลยว่าเดี๋ยวพี่อยากจะไปบวชชีพราหมณ์ก่อนเพราะยังไม่เคยไปเลยใช่ไหมบอกว่ามันมันแบบว่าคล้ายๆว่าที่จะไปตอนนี้ว่ามันทุกอย่างว่างแล้วไงเสร็จหมดแล้วก็ก็จะไปแล้วก็จะไปดูแลพี่ๆที่บ้านแล้วก็อาจจะไปนู่นไปนี่กันแล้วแต่นะเพราะเราว่างไงเราเราอยากจะไปไหนเราก็จะไปแล้วเท่าที่เราไปได้
อืม ค่ะ ท้ายเห็นพี่อีทบอกว่ามีอะไรฝากถึงมหาวิทยาลัยของเรา
อ๋อ อ๋อต้องฝากแม่ก็ต้องขอบคุณนะที่
ค่ะ
ให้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  ให้อะไรอ่ะ
โอกาส
เออให้ให้เราได้ได้ทำงานให้เราได้มีมีเงินได้เลี้ยงครอบครัวจนถึงปัจจุบันนี้เราก็มีทุกอย่างอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ อืม
เออแบบมีแบบพอเพียงกันเนาะ
ค่ะ
เราก็เท่าที่เราจะทำได้เราฝากไว้ว่าขอบคุณมหาลัยที่เลี้ยงดูเรามาจนถึงเราเกษียณไง
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นข้อคิดนะคะแล้วก็แนวทางในการใช้ชีวิตและก็คติต่างๆที่จะสอนน้องๆต่อไปนะคะโดยที่ในรู้จักกันในนามของพี่อีทกจนะคะในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่อีทนะคะเป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ที่ให้สัมภาษณ์กับทีมงานประชาสัมพันธ์ของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่อีทนะคะคุณอังคณามาปณีตนะคะจากกองบริหารและจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะที่มาให้ข้อคิดดีๆนะคะแล้วก็แนวทางในการใช้ชีวิตให้กับน้องๆรุ่นต่อไปนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะสามารถติดตามนะคะดู ความคิดเห็นแล้วก็ติดตามดูคลิปต่างๆของผู้เกษียณอายุที่ทางทีมงานประชาสัมพันธ์ได้จัดทำนะคะที่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะคะเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะคะก็คือติดตามดูต่างๆได้นะคะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่อีทเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณนะคะพี่อีทค่ะ
อ๋อรู้จักพี่อีทมาเกือบยี่สิบปีเป็นคนที่น่ารักมากเลยค่ะเป็นพี่ที่ให้กำลังใจน้อง
ที่เคย อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักมันพูดไม่ถูกอ่ะ
อืม
ตื้นตันใจอ่ะ
ฝากอะไรถึง
แต่ฝากว่ายังรักยังรักและคิดถึงแกพี่อีทเสมอ
พี่อีทบ้าง อืม
ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอกัน
อืม
จะเป็นน้องที่น่ารักตลอดไปขอให้พี่มีความสุขนะคะ
นะครับ
ให้เกษียณมีความสุขแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวที่แกแต่อย่าลืมน้องคนนี้นะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่าลืม อืมอย่าลืมว่าเข้ามาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะมีโอกาสนะครับ
มาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะ รักเสมอ
เออ
รู้สึกว่าเป็นคนแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
อะไรอะ ให้ความช่วยเหลือ
พูดดัง
ให้ความร่วมมือ
ๆครับ
แล้วก็กระตือรือร้น อืม ในการทำงาน เอ่อ โดยเฉพาะความมีน้ำใจ
อืม
มีเยอะมาก แล้วก็เป็นคนน่ารักสำหรับน้องๆในกองบริหารมาเกษียณไปแล้วให้ดูแลสุขภาพให้ดี เอ่อ อย่านอนดึกตื่นสาย ตื่นเหมือนมาทำงานตามปกติ <laughs> เดี๋ยวจะลืมไปว่า เอ่อ เกษียณหรือยังไม่เกษียณ เออ ให้มีสมาธิในการตื่นมา
อ่า
เอ่อสำหรับพี่อังคณามาปานีตนะคะเป็นเอ่อพี่ที่น่ารักมากของกองบริหาร ตั้งแต่ที่หนูได้บรรจุมานะคะ ก็พี่เขาก็ให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆนะคะพี่เขาน่ารักมากที่สุดเลยอ่าแล้วก็ส่วนเรื่องงานนะคะ ถ้าเทียบในเรื่องของการทำเรื่องพนักงานพิเศษหนูว่าไม่มีใครเทียบเขาได้ในตอนนี้ ถึงเขาจะเกษียณไปพี่เขายังให้คำปรึกษาได้เพราะทุกอย่างอยู่ในหัวเขาหมดเขาเกษียณไปแล้ว พี่เขาก็ไม่ได้ไปจากเราเลย อยากให้พี่เขากลับมาเที่ยวหาเราบ่อยๆ หรือไม่ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันบ่อยๆ นัดกันค่ะ คือเราไม่มีวันไม่มีวันลืมพี่เขาเลยค่ะ ยังมีความรู้สึกดีๆ พี่เขาก็รู้สึกดีๆกับเรา เราก็รู้สึกดีๆกับพี่เขามาก ถือว่ามากคนหนึ่งในเพื่อนร่วมงานทั้งหมดที่เรามีอยู่ ถือว่ามากที่สุดเลย ขอบคุณสิ่งดีๆที่พี่มอบให้ตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่ สิบสอง ปี แล้วหวังว่าต่อไปอนาคต ก็ยังได้ความได้รับความรู้สึกดีๆจากพี่เขา เพราะหนูมีความรู้สึกดีๆให้พี่เขาตลอด ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่มกราที่จะต้องโกไปอยู่กันยาที่จะบวชปีแล้วแล้วเขาซ้อมพี่แมว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้อง
หนูเกษียณพอดีเด้ หนูแต่งยี่สิบห้ากันยา
อ่า
ต้อง
ใจเย็นใจเย็น
จิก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 
ไม่ได้โอ้
พี่ขามองหนูนิดนึง อมยิ้มนิดๆค่ะ
อืม มือ เอ้าถ่ายรูป
อีกนิดนึงเดี๋ยวหนูจับผ้าพี่เขานิดนึง พี่ค่ะค่ะพี่ ที่จะได้เห็นเป็นช่วงเอว
อ่า
จะได้มีเอวนิดนึง
สวยค่ะ
อมยิ้มนิดๆพี่ มองขึ้นอีกนิดนึงค่ะ
แต่ที่ว่าหารถโฟล์ตู้ให้มากินหน่อย จะมาซื้อ
ติในการทำงานยังไงที่จนถึงทุกวันเนี้ย ที่จะฝากน้องๆได้ว่าเราควรจะทำตัวยังไงที่มหาลัยที่จะ ประสบความสำเร็จในการทำงานต่างๆแล้วก็หลังจากเกษียณอายุเนี่ย
อืม
พี่มีแนวทางในการใช้ชีวิตยังไง สุดท้าย